RETAY แปดสี่ FS ปืน subcompact ครับ ทดสอบให้ดู สามนัด
Always do it on my own, so I gotta get through it. And the only thing I know is to love what I'm doing. Never give up, never slow, till I finally prove it. Never listen to the no's, I just wanna keep moving. Keep my head up when I act, head up, that's a fact. Never looking back, I'ma keep myself on track. Keep my head up, staying strong, always moving on. Feel I don't belong, tell my thoughts to move along. Push myself to be the best.
สวัสดีครับ อยู่กับร้านHUDCHEW Airsoft กันครับ วันนี้อยู่กับเจ้าตัว RETAY ครับผม RETAY แปดสี่ FS นะครับผมก็ดูใกล้ๆนะ ก็ตัวนี้ครับผมงานมือหนึ่งครับผมปล่อยกันให้ราคาเบาๆครับผมให้ราคาหลังบ้านกันเลยนะครับผมก็โอเคใครงบน้อยนะครับผมไม่อยากจะมี blank gun เล่นสักกระบอกหนึ่งนะครับผมหาปืน subcompact แบบพกพาง่ายนะครับผมเอาไว้ใช้ป้องกันตัวก็ได้นะครับผมขับรถกลางค่ำกลางคืนนะครับผมหรือว่าพี่ที่ขับรถสิบล้อนะครับผมที่จะขับไปลาวขับไปเวียดนามขับไปพม่าขับไปจีนนะครับผมพก blank gun ไว้ ผมว่าปลอดภัยนะครับผมเวลาโดนดักจี้ดักปล้นหรืออะไรงี้นะครับผมหยิบ blank gun เปิดกระจกซัดไปสักสิบเม็ดนะครับผมแต่ตัวนี้บรรจุได้แค่แปด แปด แปดนัดนะครับผมหนึ่ง magazine บรรจุได้แค่แปดนัดนะครับผมก็ RETAY แปดสี่ครับผมเพื่อนๆปืน subcompact ตัวนี้คือ อือหือฟังเสียงดูนะเพื่อน โอ้โหเสียงดีเพื่อนๆตอนลองยิงแล้วเนี่ยแอบมีแรง recoil จากปืนเบาๆนะครับแต่บอกงี้ว่า blank gun มันไม่มีแรง recoil แต่ตัวนี้เนี่ยผมสัมผัสได้ถึงแรง recoil ของมันนะครับเนื่องจากว่าปากลำกล้องเนี่ยมันสั้นนะครับผมแรงระเบิดของกระสุนเนี่ยมันทำให้เกิดแรง recoil ขนาดย่อมๆนะครับผมอ่าโอเคพูดอย่างนี้ดีกว่านี่นั้นเพื่อนเวลาใส่แม็กมันจะมีส้นแม็กอย่างนี้นะ ปืนไม่มีกระสุนนะผมเพื่อนๆสไลด์แขวนนะครับผมโอ้โหหล่อๆนี่นะอ่าเดี๋ยวเราผมลองใส่กระสุนให้ดูนะครับผมใส่กระสุนขนาดเก้ามม blank gun พี เอ เค นะครับผมใส่ blank gun ใส่ได้ขนาดเดียวนะครับผมสองนัดแล้วอ้าวสามนัดไป สี่นัดไป ห้านัดแต่หลักๆผมให้เพื่อนๆใส่แค่ห้านัดพอครับผมเพราะเดี๋ยวสปริงมันล้าใส่เยอะเดี๋ยวสปริงล้าเอาหกนัดไปแล้ว เจ็ดนัดไปแล้ว โอ้จะใส่นัดที่แปดโอ้ไม่เอาดีกว่าเพื่อนๆเดี๋ยวสปริงมันล้าใส่ขออนุญาตใส่แค่เจ็ดนัดเพราะตัวนี้ปืนไหม้แกะกล่องนะเพื่อน อ่าโอเคนะนะ นี่นะเพื่อน ถ้าชอบถูกใจทักมาเลยนะครับผมมีของ มาเยอะแล้วนะครับผมตอนนี้ปิดนำเข้าแล้วนะทักมาทักมาทักมาขอบคุณครับ เพื่อนมาลองดูระบบ ระบบ เกี่ยวกระสุนกันดีกว่านั้นเพื่อน นี่นะครับผม คือเราไม่ดู ปืนพร้อมยิงแล้วนะครับผม นกง้างนะครับผม ดีดดีดดีด ดีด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 อ่าโอเคเพื่อนๆชอบถูกใจก็ทักมาเลยนะครับผม ว้าวยังรอ